พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่อยากให้ท่านไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับของประทานฝ่ายจิตวิญญาณ ท่านก็รู้อยู่ว่า เมื่อท่านยังไม่เชื่อพระเจ้า ท่านได้ถูกชักจูงโดยทางหนึ่งทางใดให้หลงผิดไป พึ่งรูปเคารพที่พูดไม่ได้ ฉะนั้น ข้าพเจ้าขอบอกท่านว่า ไม่มีใครที่กล่าวโดยพระวิญญาณของพระเจ้าจะพูดว่า ขอให้พระเยซูถูกแช่ง และไม่มีใครสามารถพูดได้ ว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า นอกจากผู้ที่กล่าวโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ของประทานมีหลายชนิด แต่พระวิญญาณองค์เดียวกันเป็นผู้ประทาน งานรับใช้มีหลายประเภท แต่รับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกัน การงานมีต่างๆกัน แต่พระเจ้าองค์เดียวกันทรงกระทำกันทั้งหมดในคนทั้งปวง การสำแดงของพระวิญญาณมีแก่แต่ละคนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม คนหนึ่งได้รับถ้อยคำแห่งสติปัญญาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ส่วนอีกคนหนึ่งได้รับถ้อยคำแห่งความรู้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวกัน อีกคนได้รับของประทานแห่งความเชื่อโดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน ส่วนอีกคนมีของประทานในการรักษาโรคโดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน คนหนึ่งได้รับฤทธิเดชอันอัศจรรย์ อีกคนเผยพระวจนะได้ คนหนึ่งสังเกตแยกแยะวิญญาณต่างๆได้ ส่วนอีกคนสามารถพูดภาษาแปลกๆและอีกคนแปลภาษาแปลกๆเหล่านั้นได้ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นการงานของพระวิญญาณองค์เดียวกัน และพระองค์ประทานสิ่งเหล่านี้แก่แต่ละคนตามที่ทรงกำหนดไว้ สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาแบ่งปันถึง พลังของของประทานที่อยู่ในตัวพวกเรา ที่พระเจ้าทรงประทานลงมาให้กับพวกเราแต่ละคน พระเจ้าประทานลงมาไม่เหมือนกัน แต่เพื่อการงานของพระองค์ ยุคสุดท้ายนี้คริสเตียนแข่งขันกัน แทนที่จะมาเสริมสร้างซึ่งกันและกัน สิ่งที่ผมมี สิ่งที่ผมไม่มี ผมต้องการคนที่มีเพื่อมาเสริมสร้าง ผม และคนอื่นเขาไม่มีอะไรผมจะไปเสริมสร้างคนอื่นเขาในช่องโหว่ของเขา แต่ที่ผมมาแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับพวกเรา คือผมอยากจะให้เราค้นพบของประทานในตัวของเรา และใช้มันอย่างกล้าหาญ เพื่ออาณาจักรของพระเยซูคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เลิกอิจฉา คนอื่นเขาที่เก่งกว่าคุณ มีตะลันเยอะกว่าคุณหรือมีของประทานมากกว่าคุณ คุณต้องยอมรับสิ่งที่พระเจ้าประทานลงมาให้กับคุณ แล้วใช้ของประทานของคุณไปเสริมสร้างภารกิจและพันธกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าในคริสตจักรของคุณในชุมชนของคุณหรือสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้กับคุณนั้นสมบูรณ์แบบ ห้ามไปอิจฉาริษยา ห้ามไปต่อว่า ห้ามไปโวยวายเมื่อคนอื่นเขาเก่งหรือว่าดีกว่าคุณ ถ้าคุณยอมรับจุดนี้ได้พระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมให้กับคุณ แต่ถ้าคุณมัวแต่ไปอิจฉาคนอื่นเขา ของประทานและตะลันที่พระเจ้ามอบให้กับคุณนั้นพระองค์จะทรงยึดไปจากชีวิตของคุณ อย่าลืมนะครับ พวกเรารับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว แน่นอน ตัวผมไม่สามารถมีของประทานทุกอย่างของพระเจ้าได้ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะยิงยโสเหมือนมารซาตานและสมุนของมัน ผมมีช่องว่างและช่องโหว่เยอะแยะมากมายในชีวิตของผม และผมต้องการคนที่จะมาอุดช่องว่างและช่องโหว่ในชีวิตของผมนี้ผมต้องการตารางของคนอื่นๆเขาที่พระเจ้าทรงประทานให้พวกเขา มาร่วมรับใช้กับผม และผมก็พัฒนาของประทานของผม ให้เป็นเลิศในทุกๆด้านที่ผมมี นี่แหละครับคือพลังของของประทานที่มีอยู่ในตัวเรา คริสเตียนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ กล้าบอกเลยว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่ทุกคนนะครับ มัวแต่อิจฉาของคนอื่นเขา มัวแต่อยากไปได้ของประทานของคนอื่นเขา มัวแต่ไปคิดว่าทำไมฉันไม่ได้แบบนั้นทำไมฉันไม่เก่งแบบนั้นทำไมฉันทำสิ่งนั้นไม่ได้ ก็เพราะคุณมัวแต่คิดแบบนี้ไงล่ะครับคุณเลยลืมกลับมาพัฒนาของประทานที่คุณมี คริสเตียนทุกคนมีของประทานจากพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ว่าจะมากหรือน้อย แต่ถ้าในวันนี้คุณเป็นคนฉลาด จงพัฒนาของประทานของคุณเพื่อรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ เพราะของประทานทุกอย่างในชีวิตของเรามาจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวกัน ผมไม่ได้มีของประทานอะไรเยอะแยะมากมาย ผมแค่มีปากและมีคำพูด และผมใช้มันเพื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อป๊าป๊าของผมเพื่อองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ และเมื่อนั้นพระองค์ทรงใช้ผมในสิ่งเหล่านี้ ผมจึงหนุนใจ เป็นพยานประกาศข่าวประเสริฐ ถ่ายทอดเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้าให้ผู้อื่นได้รับรู้รับฟังและสัมผัสได้ วันนี้ตัวคุณเองก็ต้องค้นให้เจอนะครับ ว่าคุณเก่งอะไร ของประทานที่พระเจ้าประทานลงมาให้กับคุณนั้นคืออะไร คุณอาจจะร้องเพลงเพราะมาก เล่นดนตรีเก่งมาก หรือคุณอาจจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ของงานศิษยาภิบาลของคุณที่อยู่เบื้องหน้า เอเมนนะครับไม่ว่าจะอยู่เบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง ก็ไม่สำคัญอะไรหรอกครับ ผู้ที่สำคัญก็คือผู้ที่อยู่เบื้องบน จงระลึกแบบนี้เสมอแล้วของประทานของคุณจะได้รับการพัฒนาและช่วยเหลือจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ และเมื่อนั้นพระองค์จะทรงช้อนคุณและยกชูคุณด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ผมอยากให้คุณค้นพบของประทานในชีวิตของคุณ และใช้มันอย่างกระตือรือร้นหรือกระตือรือร้น พัฒนามันไปทุกวันทุกวันในชีวิตของคุณ ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวคุณเองกับใคร ห้ามเปรียบเทียบตัวคุณกับผม ห้ามใช้คนอื่นเพื่อมาทำให้คุณด้อยค่า คุณมีค่าที่หนึ่งในสายพระเนตรขององค์พระบิดาของเรา พัฒนาของประทานของคุณไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรจะมากหรือน้อย พระเจ้าทรงประสงค์ให้คุณใช้ของคุณเพื่อไปพัฒนาอาณาจักรของพระองค์ เพื่อเสริมสร้างคนอื่นๆเขา นี่แหละครับดังที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงบอก ทุกอวัยวะสอดประสานเข้าด้วยกัน อวัยวะที่เราไม่ให้เกียรติอวัยวะที่ไม่ให้เกียรติที่สุดก็ยังคงได้รับเกียรติเมื่ออวัยวะหนึ่งอวัยวะใดได้รับเกียรติ คุณต้องยอมรับ ถ้าวันนี้คุณเป็นเท้าแล้วคุณบอกว่าฉันไม่อยากเป็นเท้าแล้วฉันอยากจะเป็นมือ เมื่อนั้นคุณจะถูกตัดริดและรอนออกไปนะครับ เท้าก็สำคัญมือก็สำคัญหัวก็สำคัญสำคัญทุกส่วน จงดูแลชีวิตของคุณให้ดี จงดูแลจิตวิญญาณของคุณให้ดีและพัฒนาของประทานของคุณ และเมื่อนั้นคุณจะตกตะลึงกับพลังของของประทานที่พระเจ้าทรงประทานให้กับคุณ เพราะผู้ที่ประทานให้กับคุณนั้นคือองค์พระผู้เป็นเจ้า คือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงฤทธานุภาพ ที่มีอำนาจ ที่เต็มล้นด้วยความรัก ที่เต็มล้นด้วยความไพบูลย์และสมบูรณ์แบบขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา อย่าได้น้อยใจ กับชีวิตของคุณ คุณเป็นเด็กเส้น และคุณเป็นเด็กเส้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ คุณเป็นบุตรของพระเจ้าเส้นของคุณนั้นใหญ่มาก คุณเป็นคนพิเศษ คุณทำได้แน่นอน ยอมรักตัวตนของคุณ รักคุณที่คุณเป็นคุณ ให้เกียรติคุณที่คุณเป็นคุณ เมื่อนั้นของประทานของคุณจะถูกพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ห้ามรังเกียจตัวเอง ห้ามดูถูกตัวเอง ถ้าคุณทำเช่นนั้นคุณกำลังดูถูกพระเจ้าผู้ทรงสรรค์สร้างคุณ คุณกำลังดูถูกฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ทรงปั้นและถักทอคุณ คุณกำลังดูถูกของประทานที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้กับคุณ อย่าได้ทำเช่นนั้นนะครับ กลับมารักตัวเอง พัฒนาของประทานที่คุณมีอยู่ เพื่ออาณาจักรของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา และเมื่อนั้นพระองค์จะทรงเพิ่มเติมให้กับคุณ2เท่า60เท่าถึง100เท่า อย่าได้เอามันไปฝังดินนะครับ เอเมนนะครับถ้าคุณเอาไปฝังดินพระเยซูคริสต์เจ้าจะทรงยึดไปจากคุณ นี่แหละครับคือพลังของของประทานที่อยู่ในตัวพวกเรา องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ในเรา เราทำได้ทุกอย่างที่พระองค์ทรงทำ ถ้าพระองค์ทรงพอพระทัย เราสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับพระองค์เสมอ อาเมน